สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับพี่น้อง ข้าวนำกันนะครับ ก้อยปลาแล้วก็ต้มปลาครับ
ต้มใส่บักกอก ปลาอันนี้ก้างหลายขนาด จะแม่นปลาอิหยัง ผิดแบก็บ่แม่นแล้วเนาะ3มื้อละ ก้างหลาย <laughs>
ปลาที่สุด
ต้มใส่บักกอกแล้ว อืม จับบักพริกจับตาตัวเองบัดนี้ คือสลาดแท้เด้บัดนี้
ลุยครัวครับ
ว่าสิแวะเก็บเอาใบอันเรือมากินกับ ของเต็มละรถ รถลมดุหลายแล้วคออ่อนล่ะ ปลาอีสบนั่นแหละก้างหลายๆ คนกลางมันนะ ใช่ สิต้มไปกินของมื้ออื่นเด้อ เวลาคั่วเนื้อแล้ว แต่เวลามาคั่วคั่วคั่วเนื้อแน่นแน่น เวลาเราปาดออกนี่แหล้วติดมีดติดหยัง
มันแสบด้วยมันกรอบ
แซ่บ <laughs> บ่ได้หิวข้าวมันแซ่บ คนเฮ็ดแซ่บเนาะ
ตัวนี้เด้อครับพี่น้องขออนุญาตกินต่อครับ เดี๋ยว ยาวหลายพี่น้องสู้เบิ่งอีก ขอบคุณหลายๆที่รับชมฝากกดติดตาม กดคอมเมนต์กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณหลายๆครับ